ăn khát thay luôn, con này nè, ăn khát, đi tàu không này nặng cái gì, con rồi đấy à, cá bìm bướm, đây, đi สานกเลยคนไทยมีตเรอปุีม้ไมมาเี่ยไทยใส่ยูม่นี่มกเซ้านี่มงนไปนกคนันเอยไว้เหรอมาต้องกวนไหนมาเป็นน้ำเพื่อนนุนพ่วนมาถามไงตุ้กข้างยาแงอย่างนี้ยรู้สีแก้ได้นลขาสมองนี่ยตี้แขงดยางแดงข้างแดงนี่นี่

cái tổng kiện gì chúng nó đấy nghe tổng kiện cái con mồi tam này cái gì vậy nó to lắm nó to lắm nó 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 nó

มีลักฐานมยังไงดีวะเปิรวันที่ี่ยีู่เดียวมีีมีหลักฐานกินกระสบ้างหนากองเี้เนอ่ก็ยังเป็นเตมไนมืดเนี่นีมาจะไปใส่ปอมเดียว้เตยใครจะบอกเนี่ยนั่นแดนัานสร้างบ่อเปนวันโอ้สิงคิงนี่เิงคิง สงเกงกงอครับสิงเกงนั่แสงแสุราครับผมสุราไม่บเล้แสงแสงสุราครับผมสุราไม่ได้ม้อดอดอส้าม็สายรงน้สมาเลยผบอให้เพราข้าเขานี่เรื่องไหเื่ เนี่ยแต่มดนเนี่ยโนกินะสรางเรื่องงีเนี่ยอยู่กูร้บวันนี้เนี้่หยุดโอเคโอเคเนี่ยนั่งบันกกันบเหมือเลยคืนมืนเลเอาฟืนไสภาไเวลาหวดได้หรอไปยงไเราไปสร้าง่เนี่ยเนี่ยมืนเนี่ยเม่หยุดมืนเมยหยุดมืนเราดูรันเข้าไป ลูกค <c oughs> ือเต้นเตะมุ่นร้อแล้วเจ็ิตสนุเข้าจิตสินุ่งหาตดไวนนตายหมดแล้วตองเรยนแก้ผูเลียนตเดไตวตาอะไตวาอไรติดไตว่าอะไติดตว่าอะไรติดไตว่าอะนรแหม่มาเยี่ยมเมืนอห่มาเยี่ยาบ้านเมื่อไหร่ีราอ่ะมาเยียบเป็นแน่เลยมันไม่อวดนี่หรเาอ่าเยี่ยมบนโลกนี่เลยอเราอยะแกไ่เยี่ยบดไง

<Tipp s> ไปเร็วมันเป็นซียน้ไลอลมันมอนเนม่มันอันนี้เลียนไปเล้วมันมันได้อเทียวเเสียนคิดนะเนี่ยว่าตามตามคิดชีวิตสร้งสร้งบอมนะมันตันแล้วันนี้วันชีเป็นไทยวันมัน้ตในร่งซก่อนมันลงอันนี้ไตน ไปโลดขึ้นก็เปิดแยนอนแต่ว <it> <risque> ่าแยกดูดีกันนะสือกม้ามาีดสี่จบเนี้ยเราอย่าเสือความีรแบบนั่นของพวกมันเป็นอลายเียเปลวอกหงส์เดโอ้ยแล้ววนีเนีย

ของแท้ดิ então, well, ้ต well, ้นตอไม่เทียม e ลดูมแม่ตัวมเสมเมันสั่นพวอมันอสันพอต้งนาอันนี้หาเรียมเดี๋ยวไม่เทล่ยวกับชาวหรอกไปน้ำมูบันโอ้โไปล้ไปเล้วไปหละกี่ห้อดีกว่ไปหอดเี่ไม่หับเด้

บรรยากาศกับยำแรงใรอี่ว่าไหนจะเกียวกว่ตรงนี้ไปเขาีบปีมารนังไบอลเ้ามหลงสร้างบอมสั

เว้ยน่าจะอวดมากทีูดเดียวว่าง่ายเลยเด้หัวอะไรอยู่ีนกูแม่เลยวะเขาขัดกันดีแล้วเรียร์เลยนะพี่บ้เขียนึกเรียรร้อยเฮ้ยคอมพิวเตอรแค่ถุงมาตัวนี้แค่เดีย เจียพังด่างนะบอกไงนะไหวเยวไมได้เมื่อกี้ไม่ไป้ถองขาดมื่กี้เหรอต่อไป